ผมจะตั้งค่าการถ่ายภาพไว้แบบนี้นะครับ คือจะจัดผ้าในรูปทรงแบบนี้ เพื่อได้มีด้านหลังเวลาถ่าย เวลาถ่ายมีด้านหลังภาพ แล้วผมจะใช้กล้องตัวนี้ถ่าย พอถ่ายภาพผมจะปรับไปที่ A U T O นะ แล้วก็เปิด ภาพไปที่ มาโคร เปิดภาพไปที่มาโคร โอเค เปิดภาพไปที่มาโคร ใช้ใช้ ภาพขยายที่ใหญ่สุดคือ L ตัว L เนี่ยนะครับ ใช้ภาพขยายที่สุดในตัว L แล้ว ตั้งภาพให้เข้ากับแดดแบบนี้เลยนะครับ พอเห็นแดดมา คือถ้าจะถ่าย ภาพพระให้ชัดที่สุดก็คือประมาณบ่ายโมงกับห้าโมงห้าโมงเช้า หรือบ่ายโมง ดังนั้นถ้า ไม่ใช่ตอนนี้แล้ว คือเวลาเราถ่าย หน้ากล้องเราจะไปบัง แสงพระ ถ้าใช้ในเวลานี้จะดีที่สุดคือช่วงเวลา บ่ายโมง ครึ่ง ถึงห้าโมงหรือสี่โมงครึ่งขึ้นไป คือจะได้เห็นหน้าพระชัดไม่มีแสงมุมและตัด ภาพนะครับ คือ การถ่ายแค่นี้เองครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดตั้งพระให้ดูนะครับ